สวัสดีครับท่านผู้ชม หายไปนานเลยครับ พอดีติดภารกิจนะครับ วันนี้ ผมจะมาโชว์หนังสติ๊ก แกะสลักจากเขากวางนะครับ ก็มีสองชิ้นด้วยกันนะครับ มาดูชิ้นแรกก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็น งานศิลป์แกะสลักนะครับ บนเขากวางนะครับ ทรงจีนครับผม มัดยางแบนแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสายห้อย สำหรับการตกนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนสายห้อยก็จะสามารถปรับ ปรับได้นะครับ ปรับตรงนี้นะครับ ยืดเข้ายืดออก แบบนี้นะครับ เป็นเขากวางมุดจากต่างประเทศนะครับ ชิ้นที่สองก็เป็นกวางมุดเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น มัดยางไทยนะครับ ตรงก็จะเป็นรูปตัว ตัววี นะครับ แกะสลัก หมูป่านะครับ ตัวนี้เจาะทะลุไปเลยนะครับ พยายามจะ ทำให้มันมีมิติมากที่สุดนะครับ ส่วนตรงมงกุฎก็จะเป็นสิงโตนะครับ ผมเป็นคนบ้านป่า อยู่กับป่านะครับ แรงบันดาลใจส่วนใหญ่ก็ จะเป็นพวกสัตว์นะครับ โอเค ดูรอบๆก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยว จะไปทดสอบยิงดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ ลองงามนี้ก่อนเลย อันนี้ ระยะประมาณ ห้าเมตรนะครับ มือไม่ค่อยแม่นครับ เอาแค่นี้พอ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเอาไปยิงหรอกครับ เอาไปโชว์นะครับ แต่ก็ทดสอบให้ดูหน่อยว่างานหนังสติ๊กของผมเนี่ยยิงได้ นะครับ อาจจะไม่แม่น ก็จริงๆก็อยู่ที่คนนะครับ เดี๋ยวไปลองอีกง่ามเลยนะครับ มา ลองอีกง่ามเลย อันนี้ก็ เป็นยางแบนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีสายห้อยนะครับ ไม่ได้ใส่เอาไว้ที่ๆเฉยๆนะครับ กันตกนะครับ ก็แรงบันดาลใจก็มาจาก เพื่อนๆในกลุ่ม Facebook นั่นแหละครับ จะลองกับลูกกระสุนดินนะครับ โอเคนี่นะครับ อันนี้เป็นยางแบนนะครับ ค่อนข้างจับกระชับมือนะครับ บางท่านชอบยิงแบบนี้นะครับ แต่ผมถนัดยิง สี่สิบห้า แบบนี้ ถนัดกว่านะครับ ครับสำหรับวันนี้ ก็ จบกันเท่านี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ สนใจผลงานอื่นๆก็ลองเข้าไปดูในเพจของผมนะครับหนังสติ๊กศิลป์นะครับ หรือว่า Facebook ส่วนตัวผจญภัยไม้ศิลป์ก็ได้นะครับลองไปเข้าดูเข้าไปดูผลงานใหม่ๆกันนะครับสำหรับสองชิ้นนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ โอเคครับ ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ